วันนี้อำเภอแวงน้อยต้องขอบคุณคลังเลือดกลางจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับที่ได้นำทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่มารับบริจาคโลหิตครับครบรอบสามเดือนที่อำเภอแวงน้อยนะหอประชุมอำเภอแวงน้อยแห่งนี้นะครับ วันนี้ได้รับความกรุณาจากทีมงานมารับบริจาคโลหิตแล้วก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากพี่น้องประชาชนชาวอำเภอแวงน้อยมาร่วมบริจาคโลหิตซึ่งถือว่าเป็นการทำบุญทำกุศลครั้งสำคัญในการบริจาคสิ่งที่สำคัญของร่างกายก็คือ เลือดนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับในโอกาสที่ ครบหนึ่งร้อยยี่สิบปีวันพระราชสมภพของสมเด็จย่านะครับหรือสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับซึ่งท่านมี เมตตาต่อปวงชนชาวไทยที่เป็นอเนกอนันต์โดยเฉพาะเรื่องของการสาธารณสุขเรื่องของการสังคมสงเคราะห์นะครับเรื่องของการพยาบาลสาธารณสุขนะครับซึ่งอำเภอแวงน้อยได้รับโอกาส ที่ทาง คลังเลือดกลาง คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับได้มารับบริจาคโลหิตในในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของชาวแวงน้อยแล้วก็ พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือ ด้วยดีแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีการรับบริจาคดวงตาและอวัยวะของเหล่ากาชาดซึ่งได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนนะครับก็ในโอกาสนี้ขอขอบคุณ คลังเลือดกลางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นและพี่น้องประชาชนชาวอำเภอแวงน้อยและอำเภอใกล้เคียงที่มาร่วมบริจาคโลหิตในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
Fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. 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 Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live a better day.